เตสังสัมปันนะสีลานัง อัปปมาทวิหารินัง สมทัญญาวิมุตตานัง มาโรมัคคัง นวินทติ ปุพพัณหสมเย ยามเช้าของวันนี้ มาตรงกันกับ วันอังคารที่ สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า และมาตรงกันกับขึ้น สิบสี่ ค่ำ เดือน แปด ปีขาน ซึ่งเป็นวันโกน ที่พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรทั่วสังฆมณฑล จะได้ปรงผมโกนหนวดเรียกว่าเกสามัสสุออกไป ในยามเช้าหรือยามบ่ายเย็นของวันนี้ ก็จะเห็นพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณร ทำกิจคือการปรงผมโกนหนวดออกไป กลายเป็นเหม่งกันทุกรูปเลย อาตมาภาพขอปารภธรรมเป็นธรรมะรับอรุณ เปลี่ยนบรรยากาศใหม่มาอยู่ที่ชั้นบนของกุฏิหลังนี้ที่ชื่อว่า กุฏิพระธรรมกรรมฐานเก้า ให้ท่านสาธุชนชาวพุทธได้สดับรับฟังสักเล็กน้อย ตามพระคาถาบาลีมีมาในพระไตรปิฎกอาตมาภาพสาธกยกขึ้นแสดงเป็นนิเขบทในเบื้องต้นนั้น ขอทวนความจำให้ทราบอีกสักนิดหนึ่งว่า เตสังสัมปันนะสีลานัง อัปปมาทวิหารินัง สมทัญญาวิมุตตานัง มาโลมัคคังนวินทติ ซึ่งแปลความเป็นภาษาไทยออกมาว่า มารย่อมไม่สามารถที่จะประสบพบเห็นทางที่ไป ของผู้ที่สมบูรณ์ไปด้วยศีล มีปกติอยู่ด้วยความไม่ประมาท วิมุตติหลุดพ้นเพราะความรู้ชอบเหล่านั้นได้เลย พระพุทธเจ้าวางคำว่าเตสังไม่ได้เบื้องต้นของพุทธคาถานี้เลย เตสังแปลว่าเหล่านั้น อาตมาภาพก็เพิ่งที่จะ ฟื้นความจำทบทวนธรรมสำเร็จได้เมื่อวานนี้เอง ในเรื่องของพระโคธิกะ ที่ปรากฏอยู่ในธรรมปทัตถกถา และปรากฏเป็นพระสูตรหนึ่งอยู่ในพระไตรปิฎกด้วย เรียกว่าโคธิกะสูตร สำหรับพระภิกษุสามเณรที่เรียนบาลี ในชั้นธรรมปทัตถกถา ก็คงจะไม่ทราบว่า เรื่องของพระโคธิกะที่ดับขันธนิพพานไป แล้วก็มีมารมาแสวงหาวิญญาณที่ตั้ง ของท่านนั้น มีอยู่ในพระไตรปิฎกด้วยนะ เป็นพระสูตรหนึ่งเลยทีเดียว อาตมาภาพก็ได้ไปนำข้อความที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกนั้น มาผสมกันกับข้อความที่ปรากฏอยู่ใน ธรรมปทัตถกถานั้นด้วย มิกรวมกันก็กลายเป็นเรื่องที่สมบูรณ์แบบขึ้นมา ในพระไตรปิฎก โคธิกะสูตรนั้นจะไม่มีพุทธคาถาที่ว่า เตสัง สัมปันนสีรานังอัปปมาทวิหารินัง สมัทัญญาวิมุตตานัง มาโลมัคคังนวินทติ แต่ว่าจะไปปรากฏอยู่ในธรรมปทคาถา โดยการที่ พระอรรถกถาจารย์ท่านน่าจะเชื่อมโยงพุทธคาถานี้ เข้าไปอยู่ในเรื่องของพระโคธิกะที่ดับขันธนิพพานนั้นไป ก็เป็นการผสมผสานกันระหว่าง ข้อความที่อยู่ในพระไตรปิฎกและข้อความที่อยู่ในธรรมปทัตถกถา ก็เลยเป็นเหตุให้ทำให้ได้ข้อความที่สมบูรณ์ออกมาอย่างนี้ ที่อาตมาภาพเกิดความรู้สึกว่า จะมาปรารภธรรมในวันนี้ก็เพราะสาเหตุแห่งพุทธคาถาที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นี้เอง ว่า มารย่อมไม่ประสบพบเห็นทางที่ไป ของผู้ที่สมบูรณ์ด้วยศีลมีปกติอยู่ด้วยความไม่ประมาท วิมุตติหลุดพ้นแล้วเพราะรู้ชอบเหล่านั้นได้เลยนะ มีคำว่า สัมปันนศีลานังแปลว่า ผู้มีศีลสมบูรณ์หรือผู้สมบูรณ์ไปด้วยศีล และมีคำว่าอัปมาทวิหารินังแปลว่ามีปกติอยู่ด้วยความไม่ประมาท ก็มีคำถามมาถึงตัวเราว่า ในขณะเวลานี้โคโรนาไวรัสสายพันธุ์โอมิครอน เอ บี จุด สี่ เอ บี จุดห้า กำลังแพร่ระบาดอย่างหนัก แพร่ระบาดออกไป ได้เกือบจะทุกคนเลย หมอมโนนชเวงวงศ์ ที่เป็นหมออยู่ที่วิชัยยุทธ ก็บอกไว้ว่ามีโอกาสที่จะติดได้กันทุกคนเลย อีกไม่ช้านานเราทุกคนก็จะติดโคโรนาไวรัสไม่สายพันธุ์ใดก็สายพันธุ์หนึ่งโดยเฉพาะสายพันธุ์โอมิครอนนี่เอง เพราะมันแพร่เร็วมากติดได้ง่ายมาก ถามว่าทำไม คุณหมอมโนนชเวงวงศ์ คงจะจำนามสกุลของท่านไม่ผิดนะ ที่อยู่ในโรงพยาบาลวิชัยยุทธนั้น พูดเอาไว้อย่างนั้น ก็เพราะว่าโคโรนาไวรัสในตอนหลังๆเนี่ย มันกลายเป็น airborne คือแพร่ทางอากาศได้แล้ว ก็หมายความว่า คนที่มีเชื้อโอมิครอนอยู่ภายในร่างกายของตนเองเวลาหายใจออกมาก็ดีเวลาที่จามก็ดี เวลาไอก็ดีเนี่ย ก็จะมี โอมิครอน สายพันธุ์ เอ บี จุดหนึ่งจุดสอง หรือสายพันธุ์ เอ บี จุดสี่จุดห้า เนี่ยกระจายเข้าไปในอากาศ และทราบว่ามันก็ล่องลอยอยู่ในอากาศนั้นเป็นเวลายาวนาน ได้ถึง สองถึงสาม ชั่วโมงเลย โดยเฉพาะที่ อยู่ในห้องแอร์ อากาศไม่ระบายถ่ายเทออกไปนั้น ก็จะอยู่ได้เป็นวันเลย ทีนี้โอกาสที่เราจะเผลอนั้นมีได้ไหม ที่จะเปิดแมสออกมานะ มีได้อยู่แล้วโดยเฉพาะเวลาที่เราจะต้องรับประทานอาหารดื่มน้ำดื่มท่ากัน เวลาที่จะดื่มน้ำเวลาที่จะรับประทานข้าวปลาอาหารเราก็ต้องเปิดแมสออกมา เพื่อเคี้ยวกลืนกินคำข้าวนั้นลงไปสู่กระเพาะ เราก็ต้องเปิดแมสกันอยู่ดีและเมื่อเปิดแมสในช่วงเวลานั้นนั่นแหละ โอกาสที่โอมิครอน เอ บี จุดสี่ เอ บี จุดห้า ที่มันล่องลอยอยู่ในอากาศนั้นก็จะเข้ามาสู่ร่างกายของเราได้ทันทีนะแพร่เชื้อเข้ามาได้ทันทีเลย โอกาสที่เราจะเผลอประมาทในการที่จะเปิดแมสไม่ใช่เฉพาะแต่เพียงช่วงเวลาของการรับประทานข้าวปลาอาหารเท่านั้น ในช่วงเวลาบางขณะ ที่เรา มีแมสมันตกลงมาเนี่ยเห็นไหมแมสถ้าเราสูบไม่ดีเนี่ยมันจะค่อยๆหล่นลงมาตกลงมา เลยปลายจมูกนี้เราลงมา พอมันเลยปลายจมูกเรามาเราก็สูดอากาศข้างนอกเข้ามาโดยไม่รู้ตัว และถ้ามันมีโอมิครอนสายพันธุ์ เอ บี จุดสี่จุดห้า ล่องลอยอยู่ในอากาศขณะเวลานั้นก็จะเข้ามาสู่ร่างกายของเราได้ทันทีเลย นี่แหละเป็นเหตุทำให้เราทุกคนมีโอกาสในการที่จะติดโอมิครอน ไวรัสสายพันธุ์ เอ บี จุดสี่จุดห้า นี้ได้กันทุกคน คุณหมอมนูญชเวงวงศ์ก็น่าจะพูดเอาไว้ไม่ผิด โอกาสที่จะติดโคโรนาไวรัส สายพันธุ์ใดสายพันธุ์หนึ่งก็มีได้อย่างแน่นอนเพราะมันเป็น airborne แพร่ทางอากาศได้แล้ว ก็ประมาณว่าเหมือนกับไข้หวัดทั่วไปนั่นแหละไข้หวัดทั่วไปก็เป็น airborne คือแพร่ทางอากาศ คนที่เป็นไข้หวัด แม้โดยตามธรรมชาติเป็นฤดูกาล ไม่สวมแมสไม่สวมหน้ากากอนามัยปิดเอาไว้เวลาอามเวลาใจหรือเวลาหายใจออกมา ก็จะแพร่ออกมาทางอากาศ ทำให้คนที่อยู่ในบริเวณใกล้นั้นก็ติดเป็นไข้หวัดได้ทันที ข้อที่ว่าเราเผลอที่จะเปิดแมสออกมาหรือแมสนั้น มันก็หล่นลงมาจากปลายจมูกของเราทำให้สูดอากาศในภายนอกเข้ามาได้นะ ทำอย่างไร วิธีแก้ก็ง่ายนิดเดียวคือเราก็อย่าเผลอก็แล้วกัน เรียกว่าอย่าประมาทกลาดตกนะ ในทุกวันนี้ดูเหมือนว่าเราจะประมาทกลาดตกกันแล้วใช่ไหม เพราะมันมีความรู้สึกว่าเบื่อหน่ายกันเสียแล้วนะ แล้วกลายเป็นความคุ้นชินไปซะแล้วกับโคโรนาไวรัสโอมิครอนนี้ เพราะอะไรเพราะว่า มันก็ อยู่มาเป็นเวลายาวนานแล้วเนี่ย เกือบจะสามปีก็ให้แล้วนะ เราก็รู้สึกเบื่อกับมันเอาไปมาจะติดก็ติดไปเถอะ แต่พอมันแพร่ระบาดออกมาในช่วงหลังนี้กลายว่า เราก็จะประมาทกันไม่ได้แล้วจะติดก็ติดไปเถอะก็มันคงจะไม่ได้แล้วเพราะฟังหมอรายงานเมื่อวานนี้ก็พบว่า โอมิครอนสายพันธุ์ เอ บี จุด สี่ เอ บี จุด ห้า เนี่ย มันทำให้เกิดอาการคันคอมากเลยนะ คันคอประหนึ่งว่า มีเข็มเล็กๆเข้าไปทิ่มอยู่ในคอของเราได้เลยเนี่ย คันคอปวดแสบปวดร้อนได้เลยอย่างนี้ก็แสดงว่าอาการของมันนั้นไม่เบาเลย อาการของมันค่อนข้างที่จะ หนักอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าเราไอทั้งวันอย่างนี้จะว่าอย่างไรนะ เราเจ็บคอแสบคอไอทั้งวันอย่างนี้ อันตรายต่อสุขภาพมากเลย ปอดก็พอที่จะพังไปได้นะเพราะว่าไออยู่เนืองๆอย่างนี้ แม้ว่ามันจะไม่ลงไปสู่ปอดแล้วก็ตาม ถามว่าในเรื่องดังกล่าวนี้เราปรารถนาที่จะรอดพ้นจากโอมิครอนสายพันธุ์ เอ บี จุด สี่ เอ บี จุด ห้า หรือไม่ คำตอบก็จะเหมือนกันทุกคน ไม่มีใครหรอกอยากจะไปติดโอมิครอนสายพันธุ์ เอ บี จุด สี่จุด ห้า นี้ ที่มีโอกาสรุนแรงมาอย่างนี้ เราไม่อยากจะติดเชื้อโคโรนาไวรัส โอมิครอนสายพันธุ์ เอ บี จุด สี่จุด ห้า ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่กลายพันธุ์ออกมาใหม่นี้ แล้วก็จะมีสายพันธุ์อื่นนอกจากนี้กลายพันธุ์ ที่ปรากฏอยู่ในอินเดียในขณะเวลานี้แพร่เข้ามาได้ด้วย ทำอย่างไร ก็ต้องตอบตามพุทธคาถาที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นี่เองว่า อัปปมาทวิหารินัง เราจะต้องมีปกติอยู่ด้วยความไม่ประมาท ไม่ประมาทกลาดตกนั่นเอง อย่าปล่อยให้กลาดตก อย่า เริ่มที่จะเบื่อ อย่าไปสร้างความคุ้นชินกันกับ โคโรนาไวรัสสายพันธุ์โอมิครอนอย่างใดอย่างหนึ่งเลย อย่าเพิ่งไปเบื่อหน่ายมันนะ ต้องบอกว่ามันเป็นภัยที่จะเข้ามาคุกคามเราได้อยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน แล้วก็สามารถที่จะฉุดคร่าชีวิตของเราไปได้ แล้วก็ต่อมาที่เป็นเหตุทำให้เรา รอดพ้นจากโอมิครอนไวรัสสายพันธุ์ เอ บี จุด สี่จุด ห้า นี้ได้นะ ก็คือพุทธคาถาในช่วงต้นของบาทแรกว่า สัมปันนะศีลานัง แปลว่าเป็นผู้ที่มี ศีลสมบูรณ์ หรือเป็นผู้ที่สมบูรณ์ไปด้วยศีล คนที่สมบูรณ์ไปด้วยศีลหรือมีศีลสมบูรณ์เนี่ยมีโอกาสที่จะติด โอมิครอนไวรัสสายพันธุ์ เอ บี จุด สี่ เอ บี จุด ห้า นี้หรือเปล่า อาตมาว่าโอกาสมีน้อยมากนะ โดยเฉพาะพระภิกษุองค์สามเณรของเรา ที่อยู่ในลักษณะของ social distancing ตั้งอยู่ในระยะห่างทางสังคมอยู่แล้ว เวลาที่รับประเคนอาหารก็ยังรับประเคนอยู่ไกลได้นะ ไม่เข้าไปสัมผัสใกล้ชิดใครและใครก็จะเข้ามาสัมผัสใกล้ชิด พระภิกษุสามเณรก็ไม่ได้นะประมาณว่าจะมาโอบกอดถือไม้ถือมือกันเนี่ยก็เป็นไปไม่ได้เลย โอกาสที่จะรอดของพระภิกษุสามเณรก็จึงมีได้มากกว่า แล้วก็ปรากฏเห็นว่า ในตรังผู้ที่ติดเชื้อโคโรนาไวรัส นั้นโดยส่วนมากก็เป็นฆราวาสญาติโยม ที่ไปเกี่ยวข้องกับการเรื่องของการไปกินเลี้ยงงานปาร์ตี้ต่างๆนะ โดยเฉพาะสายอบายมุขก็ติดกันอยู่แล้วล่ะนะเพราะว่าไปรวมตัวกันแล้วเมื่อมีเหล้าเข้าปากแล้วก็เกิดความประมาท เลินเล่อ ช่วงที่ดื่มเหล้าจิบไวน์นั่นนะก็ต้องเปิดแมสออกมาอยู่แล้วนะ เรื่องได้เรื่องหนึ่งที่คุณสุทธิชัยหยุ่นไปงานในอเมริกานะ ในงานที่อยู่ที่อเมริกานั้นก็ปรากฏว่าชาวอเมริกาครึ่งต่อครึ่งเลย ที่ไม่สวมแมส ไม่สวมหน้ากากอนามัยกันเลยนะ แต่คุณสุทธิชัยหยุ่นก็สวมแมสอยู่ตลอดเวลาเลยและปฏิญาณตนไว้ว่าเราจะไม่ยอมถอดแมสออกอย่างเด็ดขาด แม้ได้รับการชวนเชิญในการที่จะจิบไวน์ จิบเหล้า อะไรก็ตามนะ คุณสุทธิชัยหยุ่นก็ไม่ยอมที่จะเปิดแมสไปจิบไวน์อะไรกับเขาเลย และแม้แต่จะขอถ่ายรูปร่วมกันขอให้เปิดแมสหน้าสักหน่อยคุณสุทธิชัยก็ไม่ยอมที่จะเปิดแมสออกมาเลยนะ และกลายเป็นว่าคุณสุทธิชัยหยุ่นก็รอดมาได้จาก งานที่อยู่ในอเมริกาในครั้งนั้น แต่ว่าคนรอบข้างที่ถามมาในตอนหลังก็กลายเป็นว่าติดเชื้อโคโรนาไวรัสกันไปทั้งหมดเลย นี่เห็นหรือไม่ว่า พอไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุรายารองของมึนเมาไปจิบไวน์อยู่ในงานปาร์ตี้กินเลี้ยงกันเนี่ย ก็เป็นเหตุทำให้ตนตั้งอยู่ในความประมาทไปเผลอเปิดแมส ไปกินเลี้ยงไปกินข้าวปลาอาหารหรือไปจิบไวน์อย่างนี้ ก็ทำให้ติดเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์โอไมครอน เอ บี จุด สี่ เอ บี จุด ห้า นี้ไปได้ ดังนั้นเราจะต้องมาสำรวมในเรื่องนี้ของเอาไว้ค่อนข้างที่จะมากหน่อย ก็คือให้เป็นผู้มีศีลที่ตั้งมั่นเอาไว้ให้ดี คนที่มีศีลที่ตั้งมั่นไว้ให้ดีเนี่ย ถามว่าในขณะเวลานี้อยากจะไปเกี่ยวข้องกับการไปกินเลี้ยงจัดงานปาร์ตี้ กินเหล้ากินเบียร์ ข้าวยาปลาปลิ้งอยู่ในงานปาร์ตี้งานกินเลี้ยงหรือเปล่าก็ไม่อยากไปกันอยู่แล้วนะ ดังนั้นในข้อปฏิบัติ ที่จะเกิดขึ้นที่ยุพศูนย์สองปทุมธานี วันใกล้จะถึงนี้แม้อาตมาภาพจะมีความรู้สึกหวั่นใจ ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ไปสอนกรรมฐาน ก็รู้สึกหวั่นใจว่าการไปสอนกรรมฐานในคราวครั้งนี้ จะมีอะไรเป็นไปได้หรือไม่หนอ เพราะว่าทราบเขาว่า เจ้าที่ยุพุทธก็ติดกันไปหลายคน และเมื่อติดไปคนหนึ่งแล้วก็ต้องอยู่พักรักษาตัวเก็บตัว คนที่ไม่ติดก็ต้องมาทำหน้าที่แทน ก็เลยกลายเป็นการแบกภาระหนักเข้าไปอีก แต่ก็เชื่อว่าคนที่ไปปฏิบัติอยู่ในคอร์สวิปัสสนาในครั้งนี้ ก็เป็นคนมีศีลมีธรรมดีอยู่แล้ว อยู่ในชุดนุ่งขาวห่มขาว และสมาทานศีลแปดเอาไว้เรียบร้อยอย่างเนี้ย ก็น่าจะปลอดภัยสูงได้อยู่ ก็พอที่จะเบาใจได้อยู่ที่จะไปสอนกรรมฐานอยู่ที่พุทธสองปทุมธานี ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า นี้ คนที่มีศีลสมบูรณ์ด้วยศีลอาตมาเชื่อว่าย่อมมีความปลอดภัย แล้วโคโรนาไวรัส แม้เป็นสายพันธุ์ใหม่ เอ บี จุด สี่ จุด ห้า นี้ ก็คงไม่อยากจะเข้ามาทำอันตรายคนที่มีศีล สมบูรณ์ไปด้วยศีล แล้วก็เชื่อว่าโอมิครอนไวรัสสายพันธุ์ เอ บี จุด สี่ เอ บี จุด ห้า เนี่ย ก็คือภูตะ ผีน้อย หรือ เรียกว่าเป็นมารนั่นเอง มารน้อยๆนะ มารที่ละเอียดมากเลย ที่ไม่สามารถเห็นด้วยตาเนื้อจะต้องส่องมองเห็นมารตัวนี้ได้ด้วยกล้องจุลทรรศน์ อุปกรณ์ทางการแพทย์เท่านั้นเนี่ย ในทางพุทธศาสนาก็เปรียบถึง ไวรัสพวกนี้ ว่าเป็นภูตะ เป็นภูตชนิดหนึ่ง ภูตมันก็ล่องหนได้ มันก็หายตัวไปได้ ละเอียดมากไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ด้วยตาเนื้อ ถ้าจะเห็นได้ในทางพุทธศาสนา ก็ต้องเห็นได้ด้วยตาทิพย์ ต้องเปิดดวงตาที่สามคือที่แยกจากสู่ขึ้นมา ก็จะเห็นภูตะ พวกภูตน้อยๆเนี่ย being สิ่งที่มีอยู่สิ่งที่เป็นอยู่ นั้นได้ โอมิครอนสายพันธุ์ เอ บี จุด สี่ เอ บี จุด ห้า นี้ ก็เป็นภูตะ เป็น being สิ่งที่มีอยู่สิ่งที่เป็นอยู่นั่นเอง ทีนี้ โอมิครอน เอ บี จุด สี่ เอ บี จุด ห้า สายพันธุ์ใหม่นี้ ที่เปลี่ยนเป็นมานั้น จะเห็นหรือเปล่า คือจะเห็นทางที่ไป ที่อยู่ที่อาศัยของคนที่สมบูรณ์ได้ด้วยศีลนั้นหรือเปล่า ของคนที่มีปกติตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนั้นได้หรือเปล่า เชื่อว่าน่าจะไม่เห็นนะ และนี่เองคือทางรอดในขณะเวลานี้ว่า เราจะต้องหันกลับมาทบทวนศีลซะแล้ว ว่าเรามีศีลสมบูรณ์อยู่หรือเปล่า เรามีศีลพร่องไปข้อใดข้อหนึ่งหรือเปล่า บางทีนะโดยเฉพาะข้อที่หนึ่งนะปาณาติบาต อย่าไปล่วงละเมิดเลยทีเดียว เมื่อวานนี้อาตมาก็เผลอไป อ้าวตายไปแล้วตัวหนึ่ง ยุงนะ ปกติมันก็ไม่ค่อยมากวนอาตมาหรอก เพราะผลแห่งการแผ่เมตตาอยู่เป็นประจำนะอาตมาก็ชอบที่จะเอา สวิงหรือว่าบ่วงตักยุงนี่แหละไปตักมันแล้วก็ไปปล่อยในข้างนอก เมื่อวานนี้ก็ยังคุยกันกับมาวินอยู่เลยว่า ถ้าพระอาจารย์เอาบ่วงตักยุงไปเหวี่ยงตักมันได้เมื่อไหร่จะรู้สึกดีใจมากนะ ที่ไม่ได้ไปฆ่ามันแล้วก็เอามันไปปล่อยในข้างนอก เพราะมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่เข้าไปตัดชีวิตินทรีย์ของสัตว์อื่นของบุคคลอื่น ให้ขาดหายไป ส่งผลสะท้อนมาที่ตัวเราว่า จะพอทำให้ถูกตัดชีวิตินทรีย์ไปได้ด้วย ก็คือจะลดทอนอายุของเราให้สั้นลงนั่นเองนะ ควรที่จะเสียชีวิตในช่วงเวลาอายุขัยของตัวเองก็กลายเป็นว่าอาจจะไม่ได้เสียชีวิตในช่วงเวลาของอายุขัยนั้น อาจจะเสียชีวิตก่อนหน้าที่จะถึงอายุขัยนั้นก็เป็นได้นะ เพราะว่าเราไปทำปาณาติบาตฆ่าสัตว์ตัดชีวิตตัดชีวิตินทรีย์ของสัตว์ของบุคคลอื่นนั้นไป ศีลข้อที่หนึ่งปาณาติปาตาเวรมณีก็ยังเป็นข้อที่สมควรระมัดระวังเอาไว้เป็นอย่างมากอยู่เหมือนกัน ไม่ใช่เฉพาะแต่เพียงข้อที่ว่าด้วยสุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณี จะต้องงดเว้นจากการดื่มสุราเมรัยยาดองของมึนเมาต่างๆ ซึ่งจะเป็นเหตุทำให้ไปตั้งอยู่ในความประมาท นึกถึงได้เรื่องหนึ่งที่มีข่าวออกมาก็คือกัญชาเนี่ยกลายเป็นกัญชาเสรีไปแล้วอย่างนี้ ผิดศีลข้อที่ห้าหรือเปล่า สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณี ผิดศีลข้อที่ห้านะ เพราะถือว่าเป็นเมรัย ยาดองของมึนเมา ทำให้เกิดอาการมึนเมาขึ้นมาเนี่ย สุราก็ดีเมรัยก็ดียาดองของมึนเมาก็ดีเนี่ย ที่เราดื่มเข้าไป หรือแม้แต่สูดดมเข้าไปกัญชาอย่างนี้ ทำให้เกิดอาการเมาได้ไหม เมาได้อยู่แล้วเกิดอาการมึนเมาวิงเวียนศีรษะ แล้วก็จะไปตั้งอยู่ในความประมาทได้นะ กัญชาเสรีก็ผิดศีลข้อที่ห้านะบอกก่อนนะ ไม่ควรที่จะใช้ในทาง entertain คือทางบันเทิงอะไรเลย ถ้าจะใช้ก็ควรใช้ในทางการแพทย์ในการรักษา อัตภาพร่างกายของเราที่เป็นโรคขึ้นมาเท่านั้นอย่าไปใช้ในทาง entertain บันเทิงเลย มันจะเป็นอันตรายมากเพราะทำให้เกิดความเมาขึ้นมา แล้วก็จะเป็นเหตุทำให้ตนไปตั้งอยู่ในความประมาท เชื่อว่า โอมิครอนสายพันธุ์ เอ บี จุด สี่ เอ บี จุด ห้า ที่กลายพันธุ์มาใหม่นี้ ไม่เห็นหรอก หากว่าเรา มีศีลที่สมบูรณ์สมบูรณ์ไปด้วยศีลอยู่อย่างนั้น และที่สำคัญก็คือ เราก็มาตั้งอยู่ในความไม่ประมาทเรียกว่าอัปปมาทวิหารินัง เป็นผู้มีปกติตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ถ้าเราประมาทกระตกเสียแล้วก็รับรองได้เลยว่า โอมิครอนไวรัสสายพันธุ์ เอ บี จุด สี่ เอ บี นั้นก็จะแพร่เชื้อเข้ามาสู่ร่างกายของเราได้ทันที อย่างที่บอกว่าเพราะมันเป็น airborne แพร่ทางอากาศไปแล้ว ในเรื่องนี้ที่อาตมาภาพอยากจะกล่าวถึงก็คือว่า ในทุกวันเนี่ย เราไม่ค่อยจะได้พูดถึงเรื่องของ ศีลกถา สมาธิกถาปัญญากถา อัปปมาทกถากันเสียแล้วนะ ศีลกถา ว่าด้วยเรื่องของศีล หรือกถาด้วยคำที่พรรณนาถึงเรื่องของศีล สมาธิกถา กถาด้วยคำที่พรรณนาถึงเรื่องของสมาธิ ปัญญากถากถาด้วยคำพรรณนาถึงเรื่องของปัญญา และสุดท้ายคือปมาทกถา คถาด้วยคำที่พรรณนาถึงเรื่องของความไม่ประมาท เราไม่ค่อยได้ยิน แม้แต่พระพูดในเรื่องนี้กันแล้วนะ ไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญาเนี่ยไม่ค่อยพูดถึงกันแล้ว เราก็ไปสนใจแต่เรื่องข่าวคราวเหตุการณ์บ้านเมือง ซึ่งฟังแล้วก็น่าปวดหัวปวดเศียรเวียนเกล้าทำให้เกิดความเครียดได้โดยเฉพาะ ข่าวของโอมิครอนไวรัสนี่แหละ อาตมาก็ยังนึกแปลกใจอยู่เหมือนกัน เอ๊ะทำไมเราต้องไปตามข่าวโอมิครอนไวรัสสายพันธุ์ เอ บี จี ซี เอ บี ซี นี่ด้วยนะ ก็เพราะว่าเรื่องของ ความเกิดความแก่ความเจ็บความตายของมนุษย์เนี่ย มันเป็นเรื่องสำคัญนะ ความเจ็บไข้ได้ป่วยและความตายมรณะเนี่ย มันเป็นเรื่องสำคัญของมนุษย์นะ ยังเคยพูดกันกับคุณวรพันธ์เจริญเจริญยิ่งเอาไว้เลยว่า ถ้าอาตมาจะประกอบธุรกิจอะไรบางอย่างขึ้นมานะ อาตมาขอประกอบธุรกิจทางด้าน การเยียวยารักษาคนจะดีกว่า คือเปิดโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลเอกชนขึ้นมา หรือเปิดคลินิกส่วนตัวขึ้นมาเนี่ย แล้วก็ทำการรักษาคน การรักษาคนเนี่ย โรคภัยไข้เจ็บนั้น คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยต่อรองได้ไหม ต่อราคาการรักษาได้ไหม อย่างที่อาตมาที่ไป เข้าอุโมงค์ สแกน เรียกว่า ที ซี สแกนนะ ที่สแกนดู ลำไส้ว่าจะมีก้อนเนื้ออยู่ในลำไส้เป็นมะเร็งลำไส้หรือเปล่านะ ก็มีค่าของการไปทำ ที ซี สแกนนั้นอยู่ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท เข้าไปแป๊บๆไม่นานเลยออกมาเนี่ย เขาเรียกเอาราคาของการเข้าไปทำ ที ซี สแกนนั้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทได้แล้ว มีบิลออกมาให้เรียบร้อย ตอนที่ไปจ่ายค่าทำ ที ซี สแกนนั้นน่ะ ต่อรองก็ได้ไหม โยมอาตมาขอต่อรองค่าทำ ที ซี สแกน ให้ลดเหลือสัก เจ็ดแปดพัน ได้ไหมเนี่ยต่อรองได้ไหมต่อรองไม่ได้เลย เรื่องของสุขภาพนี่ต่อรองกันไม่ได้เลย ดังนั้นถ้าไปทำธุรกิจทางด้านสุขภาพ พลานามัยของมนุษย์เนี่ย โดยการไปรักษาอาการป่วยไข้ไม่สบายของคนที่เป็นโรคนั้นโรคนี้ รับรองว่าจะรวยเละขึ้นมาได้อย่างแน่นอนนะ เพราะว่ามันไม่มีการต่อรองราคาได้ เรื่องของความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย โดยเฉพาะความเจ็บไข้ได้ป่วยพยาธินี่แหละ มันเป็นเรื่องสำคัญของมนุษย์ ก็เลยเป็นเหตุทำให้อาตมาภาพเองก็ต้องพาไปสนใจในเรื่องนี้ คือพอไปฟังข่าวคราวในเรื่องของโอมิครอน ที่มันกลายพันธุ์มาเป็นสายพันธุ์ เอ บี จุด สี่ เอ บี จุด ห้า นี้ไปแล้วเนี่ย แล้วก็ฟังแทบจะทุกวันนะ เพราะว่าอย่างอื่นก็แม้ว่าจะเป็นธรรมะมันก็ฟังมามากแล้วนะ บางทีเอาไปมาก็ หาอะไรฟังมาได้มาฟังตัวเองพูดดีกว่าที่ตัวเองมาพูดธรรมะนี่แหละ นี่แหละคือเรื่องที่ค่อนข้างจะสำคัญว่าเราควรที่จะหันกลับมาพูดถึงเรื่องของศีลพูดถึงเรื่องของสมาธิพูดถึงเรื่องของปัญญา พูดถึงอัปปมาทธรรม ธรรมคือความไม่ประมาทนี้กันบ้าง เราไปยุ่งวุ่นวายอยู่กับเรื่องธรรมะกินโลกภายนอก ติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆจนกระทั่งเคร่งเครียดไปแล้วเนี่ยก็เลยลืมนึกถึงเรื่องของศีลนึกถึงเรื่องของสมาธินึกถึงเรื่องของปัญญา นึกถึงเรื่องของความไม่ประมาท จึงถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราจะหันกลับมาทบทวนในเรื่องของศีลในเรื่องของสมาธิในเรื่องของปัญญาและในเรื่องของปมาทธรรมธรรมคือความไม่ประมาทนี้บ้าง ถ้าเราทบทวนเอาไว้ได้แล้ว ใคร่ครวญพิจารณาเอาไว้ได้แล้วอย่างเนี้ย ก็จะทำให้เรามาตั้งอยู่ในความระมัดระวังว่า ตอนนี้เรามีศีลสมบูรณ์อยู่หรือเปล่า เราถือศีลห้าได้ดีหรือไม่ เรามาสมาธิความตั้งมั่นความตั้งใจได้ดีอยู่หรือเปล่าเราได้มีปัญญา รุ่งรู้ข้อเท็จจริงได้ดีมากน้อยเพียงไรนะ สุดท้ายก็คือประมาทะ ความไม่ประมาท ในขณะเวลานี้เราตั้งอยู่ในความประมาทหรือเปล่า เราเบื่อเหนื่อยหน่ายกันกับโคโรนาไวรัส เราไม่อยากจะป้องกันตัวเองนะหรือเปล่า เราประมาทกาดตกหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องหันกลับมาทบทวนโดยเฉพาะในช่วงเวลานี้ที่โอมิครอนไวรัสสายพันธุ์ เอ บี จุด สี่ เอ บี จุด ห้า กำลังแพร่ระบาดออกไปอย่างหนัก ว่ากันแล้วแต่ละวันนะคงไม่ต่ำกว่าหมื่นสองหมื่นเลยละนะ ปุพพนาสมัยในยามช่วงเช้าของวันนี้อาตมาภาพก็ขอปรารภถึง เรื่องที่ปรากฏอยู่ในพระคาถาที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่า เตสัง สัมปันนะสีลานังอปมาทวิหารินัง สมทัญญาวิมุตตานังมาโรมัคคังนวินทติ แปลความเป็นภาษาออกมาว่า มารย่อมไม่เห็นหนทางที่ไป ของผู้ที่มีศีลสมบูรณ์ มีปกติตั้งอยู่ในความไม่ประมาท วิมุตติหลุดพ้นเพราะความรู้ชอบนั้น เหล่านั้นได้เลย ให้นำพุทธคาถานี้ไปพิจารณาถึงเรื่องของศีลถึงเรื่องของสมาธิถึงเรื่องของปัญญาถึงเรื่องของความไม่ประมาทของตนบ้างนะ ถ้าเราทบทวนใคร่ครวญดูแล้ว และทำให้เรามาตั้งอยู่ในศีลมาตั้งอยู่ในสมาธิมาตั้งอยู่ในปัญญา มาตั้งอยู่ในความไม่ประมาทได้เนี่ย ก็เป็นความโชคดีเป็นความปลอดภัยของเราเป็นอย่างยิ่งในช่วงเวลานี้เลย ตามที่ได้ปรารภธรรมเป็นธรรมะรุมในยามเช้าของวันนี้ที่มาตรงกันกับ วันอังคารที่ สิบสี่ มกราคม กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันสิบห้า และมาตรงกันกับ ขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน แปด ปีขาน ก็พอสมควรแก่เวลาขอสมยุติลงคงว่าแต่เพียงเท่านี้ ขอความเจริญสุขสวัสดีปลอดภัยอันตรายและความสงบสุขร่มเย็นรุ่งเรืองพุทธศาสนาจงมาเกิดมีแก่ท่านสาธุชนชาวพุทธทุกท่านทุกคนด้วยเถิด ขอเจริญพร คงจะงดสวดพระปริตร อยู่ข้างล่างสักหน่อยนะเพราะเมื่อวานนี้ก็สวดพระปริตรฐานจิตแผ่เมตตา ไปให้แก่โยมแจ้ธิดาปนการเจ้านวงศ์พร้อมครอบครัวพนักงานที่อยู่ในร่างอยู่ในนี้นั้นแล้ว แล้วก็ได้ให้น้ำมนต์แก่มาวินที่มาส่งเพลให้แล้วนะ วันนี้ก็น่าจะใช้น้ำมนต์เขา ให้มาวินตักเอาไปใช้ได้อยู่เหมือนกันเพราะว่าโยมแจ้ธิดาปนการเจ้านวงศ์ คุณโบคุณบีคุณบีคุณโบที่อยู่ในร้านอยู่นั้นก็นิยมในการที่จะเอา น้ำพุทธมนต์หรือน้ำพระพุทธทานมาให้ไปนั้นเล่นลงไปในหม้อข้าวหม้อแกงปรุงอาหารไปด้วยนะ ก็จะต้องใช้ในจำนวนมากอยู่ที่เล่นเข้าไปในหม้อข้าวหม้อแกงที่ปรุงอาหารนั่น ก็ควรที่จะได้รับไปในวันนี้เช่นเดียวกัน จะได้นำคลิปวิดีโอนี้ไปตัดต่อเลยวันนี้ก็พูดผิดพูดถูกไปสักหน่อย บางเวียนมาจากการพูด ไปเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นกลายเป็นว่า ก็ยังพูดผิดพูดถูกนะ ก็แสดงว่าควรที่จะพูดควรที่จะแสดงอยู่ทุกวันใช่ไหม จึงจะไม่พูดผิดพูดถูกอยู่ในลักษณะเช่นนี้